สวัสดีครับช่องธนดลคนขับรถบัสลําเพลิน OFFICIAL ครับสวัสดีตอนบ่ายๆครับ ตอนบ่ายๆโอ้มีหยังเนาะ หิวข้าวครับ ต้มมาม่า ครับมันบ่มีหม้องจอด คือรถบัสมันจอดอยู่นี่4คันครับพักผ่อน เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยว คือเด็กๆคือจะได้นอนอิ่มครับ แล้วรถบัส4คันนี้คือไปส่งเสร็จก็ ส่งแล้วๆต้องกลับมา ก็มาจอดที่เดิมครับ เด็กๆก็จะนอนพักผ่อน บางคนก็จะตื่นแล้วอาบน้ำอาบท่า เด็กๆบางคนก็ได้นอนนู่นครับมีมุ้งนอนมุ้งเซา พักผ่อน ได้พักผ่อนเต็มที่ นอนในศาลามีไฟมีอะไรทุกอย่าง จะได้รับได้เนี่ยโอ้ คนก็ได้นอนครับ ป๊าด เธอมานอนยังไก่แท้
ไปกี่โมงแล้ว
ฮะ
ไปกี่โมง
กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้บ่าย 2
ก็คือหมายความว่าถ้าไปเร็วป๊าไปส่ง แต่ก็รถก็กลับมานี่นะไม่ได้จอดนู่นนะเพราะว่าไม่มีที่จอด
ใช่จะได้ผมจะได้อาบน้ำไงบอกด้วยไปกี่โมง
ก็คืออาจารย์นักดนตรีน่าจะไปสายหน่อย5 โมง 4 โมง 5 โมง
ไปของแค่
ไปถึงแล้วเขาเอาของลงมันก็ตีรถกลับมา แต่มันนั้นถ้าไปเร็วก็ไม่มีที่นอนไง
4 โมง ไป4 โมงเนาะ
แล้วแต่อาจารย์เขาสั่ง ก็จะบอกเขาว่าถ้าไปเร็วก็ นั่นแหละ โอ้เพิ่นบ่หนาวเลยเนาะนอน พ่อกับแม่นอน ก็คือเราไปถ้าเราไปเร็วใช่ไหม มันก็จะไม่มีที่นอนใช่ป่ะ แต่เรานอนนี่เราไป5 โมง 4 โมง 5 โมงไปถึงนู่นก็ได้อาบน้ำอาบท่าไปเลย ไปถึงนู่นก็ของลงของลงก็ตีรถมานอนที่ แล้วก็โทรหาเอาตอนเลิกงานนะ โทรหาเอา อาจารย์ดีบ่นอนบ่หลับบ่นอน จะหลับคาโทรศัพท์ เด็กๆก็ได้นอนพักผ่อน เมียแอดมินก็นอน บ่หลับบ่นอนเนี่ยพ่อเอ้ย
เอามันตื่นแล้วจะไปธนาคาร
ฮะ
จะไปธนาคาร
ธนาคารอะไร
กรุงไทย
กรุงไทย
เลยหา GPS กันเลย
กรุงไทยนี่ไงพ่อ
เฮ้ย
ไปเนี่ย ตรงไอ้ที่พม่าอยู่อะไหน นี่เขียนไม่ในกรุงไทยใกล้ๆฉันไหนดูดิ
คนหาวะ เอา
ใช้แอปดิ เมื่อกี้อยู่ไหน คุณซาแท้ ตู้หรือว่าไง
ธนาคารเลย
วันนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว
ตรงนี้บ่ายสอง
ไปบิ๊กซีอย่างเดียวป้าวันนี้วันศุกร์ บิ๊กซีเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย
เงินอยู่ที่
บ่ไกลดอก นั่งรถสองแถวไปก็ได้ นี่สองแถวนะ มันไปกี่โมงอะเอก ไปจักโมง
โอ้เขาว่าจะโมงบ่าย 3บ่
3 4เดี๋ยวมั้ย เพราะว่าเด็กเด็กให้เด็กอาบน้ำอาบท่าก่อน ให้เด็กอาบน้ำอาบท่าไปเลย
โอ้โหขนาดก็จะมองไม่งั้นต้องหาจัง
เพราะว่าไม่ นัดจะโมงอะเดี๋ยวถามครูปอก่อน เพราะไปเราไปส่งแล้วเราก็กลับมาที่เดิมนะ
อืม
ไปส่งซื้อ
อืม
แล้วเราไปส่งเขาเฉย
มีหมองขับรถอยู่
ใช่ส่งเสร็จแล้วก็รถมาจอดที่เดิมนี่แหละ เดินมาจอดล้างรถด้วยนี่น้ำก๊อกเนี่ย ให้เด็กเขาได้อาบนะ ให้เด็กเขาได้อาบน้ำอาบท่า เด็กๆส่วนหนึ่งก็ไปนอนนู่น เด็กก็ได้ส่วนหนึ่งก็ไป นอนนู่น คนได้อาบน้ำอาบท่า ครับหนูคนหน่อย ฝั่งนู้นเป็นสะพานข้าม ได้พักผ่อนเต็มที่ มีปลาขายนะ คืนถ้ามีปลาเราซื้อปลานี่ว่า50 บาท ปลาอยู่ไหนไม่รู้เลย อาจารย์นักดนตรีนอนนี่เนี่ย เราไปซื้อกิ๊กไว้ไหนนะ นี่ก็นอนกันเนี่ย ผูกเพนอน ไปนอนมัน โอ้น้องนอน พี่น้องเดี๋ยวก็จะไปซองแล้วเขาจะไปเช็ด เตรียมพร้อมเดินทาง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเขาจะมาเล่นบัตรวังปิงอยู่ครับพี่น้อง คลิปนี้แล้วก็เอาไว้สนิทเด้อครับเด้อ บรรยากาศตอนบ่ายๆนี่เอาไว้สำนี้ไว้เจอคลิปนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ